รายงานผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแพร่ บริหารงานโดย นางสาวณัฐมน สกุลนมันคา ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแพร่ และนางสาวรตีรัตน์อินทวิชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแพร่
โดยมีเป้าหมายตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้มาตรา หก ทั้ง สาม รูปแบบประกอบด้วย หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สาม ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
มีบุคลากรในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ประกอบด้วย ผู้บริหารหน่วยงาน สอง คน ผู้บริหารสถานศึกษา สี่ คน ข้าราชการ สิบหก คน บุคลากรทางการศึกษา สอง คน พนักงานราชการรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน สอง คน ครูสอนคนพิการ หนึ่ง คน อัตราจ้างเหมาปฏิบัติการ รวมทั้งสิ้น สามสิบห้า คน มีสถานศึกษาในกำกับดูแลจำนวน แปด แห่ง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดแพร่จำนวน หนึ่ง แห่ง ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีอำเภอจำนวน หนึ่ง แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอจำนวน หก แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงจำนวน สิบเอ็ด แห่ง
จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คน จำนวนนักศึกษาที่จบในภาคเรียน หนึ่งทับสองห้าหกแปด จำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เป็น Best Practice ตามมาตรา หก
การเรียนรู้ตลอดชีวิต สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแพร่ มีผลการดำเนินงานดังนี้
สกรระดับอำเภอเมืองแพร่ รางวัลระดับประเทศ หนึ่ง รับมอบเกียรติบัตรผู้ทำคุณประโยชน์แก่กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชนะเลิศห้องสมุดเคลื่อนที่ดีเด่นระดับประเทศ สอง รางวัลที่ หนึ่ง การคัดเลือกการปฏิบัติงานสกรดีเด่น ระดับประเทศ สาขา หน่วยงานหรือสถานศึกษา บ้านหนังสือชุมชนดีเด่น บ้านหนังสือชุมชนตำบลทุ่งโฮ้ง บ้านป้าเงียม
รางวัลระดับภาคเหนือ หนึ่ง ได้รับรางวัลที่ สอง การคัดเลือกการปฏิบัติงานสกรดีเด่น ระดับภาคเหนือ สาขาหน่วยงานหรือสถานศึกษา ห้องสมุดจังหวัดยอดเยี่ยม ห้องสมุดประชาชนจังหวัดแพร่ สอง รางวัลที่ หนึ่ง การคัดเลือกการปฏิบัติงานสกรดีเด่น ระดับภาคเหนือ สาขาหน่วยงานหรือสถานศึกษา บ้านหนังสือชุมชนดีเด่น บ้านหนังสือชุมชนตำบลทุ่งโฮ้ง บ้านป้าเมียม สาม รางวัลชมเชย การคัดเลือกการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ระดับภาคเหนือ ชื่อผลงาน Lifelong Learning สามร้อยหกสิบ องศา เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime
ผลงานที่เป็น Best Practice การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสูงเม่น ได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบ ระดับประเทศ ผลิตภัณฑ์ปิ่นโตจากสานไม้ไผ่ ได้รับการยอมรับและได้รับคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าบริการ กศนพรีเมียม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัดแพร่ และผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบระดับประเทศ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันกำลังอยู่ในระหว่างการเสนอขอรับการประเมินความสอดคล้องของหลักสูตรมาตรฐานอาชีพ หรือมาตรฐานสมรรถนะ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ โดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผลิตโดย กลุ่มวิสาหกิจชุมชน หัตถกรรมจักสาน ไม้ไผ่บ้านข้างงาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลอง ได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบ ระดับประเทศ ผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาดับกลิ่น แมวนำโชค ประเภทผลิตภัณฑ์ ของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก
การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับสกรระดับอำเภอเมืองแพร่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกร ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวันภาคเหนือตอนบน สกรระดับอำเภอร้องกวาง ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ เรื่อง Eco Bin Talker ถังขยะพูดได้ เพื่อนคู่ใจรักโลก ในระดับภาคเหนือ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง สกรระดับอำเภอหนองม่วงไข่ ได้รับเกียรติบัตรเข้าร่วมการประกวดโครงงานระดับพื้นที่ภาคเหนือตอนบน เรื่อง ระบบสูบน้ำอัจฉริยะ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกรระดับพื้นที่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน